ສະບາຍດີ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ. ໂອ້ ຕົ້ນກ້ວຍເຮົາແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍດີ 5 ໂມງລະ 5 ໂມງກວ່າ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ມື້ນີ້ກະເຮົາຊິໄປ
ເອົາໃໝ່ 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 ບໍ່ພ້າວເດີ ໜຶ່ງ ເດີ ບໍ່ພ້າວເດີ ແມ່ຊິເບິ່ງບັນຍາກາດກ່ອນ. ເດີ ຕຽມເດີ ຖ້າກ້ອງຫັນໄປກ່ອນ. ອຸ້ຍ ບັນຍາກາດງາມຄັກ. ປາໂທ້ ໂອ້
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ມື້ນີ້ເຮົາກະອາບນ້ຳ ເຮົາກະເກົາຜົມແລ້ວກະອາບນ້ຳ ເຮົາກະຊິໄປວັນເກີດເອື້ອຍແພ.
ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໃຜອາບນ້ຳໃຫ້?
ພໍ່ໃຫຍ່.
ໂອ້ ພໍ່ໃຫຍ່.
ເອີ.
ປາ ຊຸດສວຍເນາະ.
ພໍ່ໃຫຍ່ຈ້າ.
ອໍ ພໍ່ໃຫຍ່ ໝູນໃຫ້ດູໜ່ອຍຄ່ະ.
ໂດຍ. ເຊົາເວົ້າໄທລະແມ່.
ໂອ້ ເວົ້າໄທ ເຊົາເວົ້າໄທບໍ?
ເອີ.
ອໍ ເວົ້າລາວເນາະ. ໂດຍ. ປ້າ ຊຸດສວຍຂະໜາດ ຊິໄປວັນເກີດເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໄປວັນເກີດເອື້ອຍແພ.
ໂອ້ ຢູ່ບ້ານໃດເນາະວັນເກີດ?
ບ້ານນາດານ.
ໂອ້ ບ້ານນາດານ ໄປກັບໃຜແດ່ເນາະ?
ໄປກັບແມ່ໃຫຍ່.
ອໍ
ແມ່ວັນ ເຈົ້າບໍ່ໄປນຳບໍ່?
ໃຫ້ແມ່ໄປນຳຢູ່ບໍ່?
ໃຫ້ໄປ.
ບໍ່ ຢາກໃຫ້ແມ່ໄປນຳບໍ່? ຟັງເບິ່ງ ຄັນແມ່ສະດວກ ຄັນລົດບໍ່ເຕັມແມ່ກໍຊິໄປນຳ.
ເຢ້! ໄປ ເມືອ ເມືອຫາ
ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ
ໄປ.
ຮະ? ເມືອຫາອາບນ້ຳບໍ່? ໃຫ້ແມ່ເມືອຫາອາບນ້ຳ.
ໂດຍ.
ໄປ ໄປ ປູກກ້ວຍແລ້ວແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສັດສິ້ນພາລະກິດຮຽບຮ້ອຍ. ເຢ້ ບັດນີ້ກ້ວຍເຮົາກໍຊິເຕີບໂຕ ເຫຼືອແຕ່ເສີມແຖວນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າງໆ ວ່າງໆ ຈັ່ງປູກໃໝ່ ໂຕມັນຂຶ້ນໂຄນເນາະ ເສີມໃສ່ທີລະກົກທີລະກົກໄປເລື້ອຍ ສາງໄປນຳ ຖ້າວ່າງໆ. ເອີ ບັນຍາກາດຢູ່ບ້ານເຮົາງາມຂະໜາດເລີຍ.
ແລ່ນເຮັດຫຍັງແມ່?
ແລ່ນໄປເບິ່ງໄກ່ ຢ້ານໄກ່ໝາກັດໄກ່ບໍ່ຈັກ.
ໂອ້
ໄປ ຕົ້ນໝາກມ່ວງໂຕນີ້ກໍໃຫຍ່ແລ້ວ ເວລາ 3 ປີເນາະພີ່ນ້ອງ 3 ປີຫຼື 2 ປີ 2 ປີກວ່າ ໃຫຍ່ເດ້ ຕົ້ນລະ 150,000 <laughs> ຕົ້ນລະສາມສີ່ຫ້າຮ້ອຍ 300-400 ເອີຍ ບໍ່ຮອດ 150,000 ແຕ່ກີ້ກໍປະມານ 300 ກວ່າ.
บรรยากาศยามแลง <laughs> ข่อยเก็บอันนี้มา ซ้ำกะละมังมาไว้นี่ ว่าสิเอาไปล้างปลูกผักก่อนพี่น้อง เฮ้ย ไป มาขึ้นมาเฮือน เตรียมลาบเทาพี่น้อง ซื้อวังเว็นนี่ ไฟก็ลับอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่ มีแต่เดียบลาบเทาเลย มีแต่เทาเต็มๆเลย มื้อนี้สิลาบแบบบ่ได้ลวก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าสิใกล้นะลูก
เอาเท้าลงก่อน เอาลงด้วย
คันกินบ่เบิดก็ตักไป
มื้อนี้สายป่านสิไป
ตักไปมาแบ่งให้เขากิน
วันเกิด
วันเกิดพี่แพรค่ะ
อ๋อ
ถือใจแต่ก็แพ้มาแต่มันเห็นน้อยเดียวก็ถามหาเขา มักอยากปากก็ได้กับสาวแพะ ทรงสิแซ่บแนวนี่
ปลาพี่น้องลาบ แบบดิบเลย บ่ได้ใส่บ่ได้ลวก
ไปแล้ว
ผักหอม บ่มีหมักถั่วหมักเขือเนาะ ลาบใส่แต่หัวหอย
เออเอามาหัวหอย หอยจริงแล้วว่ามันหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยก็มันหัด อ้วนเลย
ใส่หัวหอย
มันหัด
ปลา
พอดีมันบ่มีไข่
เถอะ ลาบดิบเลยพี่น้อง แต่ลาบดิบมันสิแบบออกสีเขียวกว่ากันเลย มันจะเป็นลาบเทาแบบ บ่ได้คือเฮาลวก
โอ้ยมันก็คือกันกับเรากินผักสดและผักกระโดนกระเดนผักบงทำกันนั่นแหละ ความสะอาดก็ได้อ่ะ
แซ่บบ่
อร่อยดี อ่ะพี่ พอเดี๋ยวบอสำ พอแล้ว
พอแล้ว แซ่บ แล้วล่ะพี่น้อง
ไปเอาไปเอิ้นเช้าจอยมา
สาวจอย
เอิ้นเฒ่าจ้อยไว้
เอิ้นเข้าไป มาโดดมากินอันนี้ก็ตักนี่แหละ
แล้วแล้ว
มาจังสีเด็ด แบบดีได้แซ่บแซ่บ
ป้าบักหลายคิดว่า น้องสุกสิมา ก็เลยลาบบักหลาย สุดท้ายบ่ได้มาซ้ำเพิ่นไปพ่นข้าว จ้อยก็ขายเฮ็ดกินอยู่บ่จัก หากะอันนี้เฮ้ยหากะค่ำ
ใช่
ปานมาลูกมา
หัวก็คำ กินก่อนมามาพี่น้องมาเด้อ เป็นจังไดแซ่บบ่ แน่ สั่นแน่หา
ใส่เท้าหลายๆหลาบเท้ามันจังแซ่บ ซื้อเท้าซื้อใบละลาย
อืม
มันจังเป็นหลาบเท้า
อืม
แล้วแล้วมาติลูก
มากินหนูมากินหลับแล้วมา
จะกินอีหยัง
โอ้ย
กินอ้อย
ใช้แถวจ่อยอ้าวสิเจ็บปากกัน
กินหลายหลาย
แถวจ่อยดิ
หาตอนหอยบ่มีโพดตอน
แม่ มันเห็นเดตอนหอยอืดบ่จะบ่เห็น
ไป พี่น้องเดี๋ยวสิขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ ไฟกระรับแซ่บบ่อ้อยมาแต่ไส กินไหม
ใช้ไอ้นิวบ่มา
บ่ได้เอิ้นอายบ่ อ้าวคือบ่เอิ้นอาย
ไอ้นิว
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปจอยมาแล้ว
เดี๋ยวให้คนหนึ่งรับตาบนมือออกมัน
สามรอบ
น้ำดอกสีดอก
รอบนี้รอบที่สาม
เจ็บบาดเลยมันนั่งแบบ
แซ่บบ่ ที่ ข้าวสองห่อ แซ่บบ่สายป่านสายป่านก็กิน
เสียงเพชรให้มีบาดหลาย
เสียมบ่เฮ็ดให้เจ้ามีบาดหลาย
เออ
จับเสียมเบิดมือเฮ้ยมื้อนี้ มีบาดหลายติ
กินมันเอื้อมสิต้องหมอ
บ่อยากกินข้าวไปไหน
พี่น้อง เดี๋ยวกิน
เอาอีกนะแม่
แซ่บแซ่บ
เอาอีก
กินข้าวแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาสายป่านไปวันเกิดว้าดีใจเอาซะ
เอาให้หยัง ปั่นทรงปั่นเอว
สิเอา อันนี้ไปนำ
เอาแบบเท่า
กินบดไป
มาจังมา
ไปป้านไปย่างทาเทาอยู่หู
ไป
ต้องทาหู
ไปขายที่ข้าว โอ้มาเด้อบ่ได้เกลือเขาเนาะ
บ่มีเขา
นี่แต่ว่าอันนั้นมาหาพ่อมึง ปลาแหลกที่ไม่หมอนะปลาแหลกบัวปลา
มาจังเกลือมัน
ไอ้คนชอบเจ็บหรอ
อื้อเจ็บอีหยัง
ไปนะ ไปนะ ไปนะ
โอ้โอ้
มันสิไปใจเพราะท่านขึ้นบ่โอน ไปหน้าร้านไอ้อันนี้ แค่มันเห็นบ้านเกิด ไปน้ำตาแตน
ไปกวน
วันเกิดกะ เขาจะเว้าเนาะพี่น้องจังไปได้เขาจะแบบว่า
วันเกิดไปแค่ มือนี่บ่แม่
แบบ
ทำพอดีแหละไปวันเกิด
บอกหั้นนะว่า ไปเด้อไปร่วมวันเกิดเด้อมื้อนี้วันเกิดสาวนั้นสาวนี้เราก็ได้ไปฮะ
แม่วัน แม่วัน ทำพอดีแหละไปวันเกิด
โดย ไป ไปพี่น้อง ขึ้นเหือ โย่บ้านนอกออกเครือยัน
ไปค่ะ
มาได้บ้าน
แต่ว่าเลยเห็นได้ขอโทษ
ใช้ไปสีเลย
มาบอกไป
มีแต่แมงไหม้เฮ้ย
จับใบอยู่เด้อ ก็
อ้า
ไปจอดใช่เลยนี่
ถาบอกป้อแต่วันนี้
บ่ได้
บ่ได้ถาบ่
บ่ได้ถามบ่บักปอ
อ้าว
จะจักไป
อุทิศสิบ่อุทิศ
เจ้าเหือบ่นี่
โอ้อุทิศแปลเหือเออไปซะ
โอ้
นึกว่าถาบอกป้อ
โอ้ย จักตาบ่
เยี่ยงมาในห้ามนี่เยี่ยงมาบนสแตนเห็ดอะไร
มีแต่แมงไหม้
เห็ดเป็นอยู่บ่นี่อันเยี่ยงเป็นนะครับ
ได้อยู่บ่เด้เป็นบ่เด้
เห็นหูบ่เลย คำได้เห็นหู
ข้ามในนุ่ง
โอ้ไหลเสยเฮ้ย เราบ่หาแต่กอ
ย่า ตกน้ำ
อะ
ย่าตกน้ำ
ย่านตกน้ำ ย่านตกน้ำก็จับแม่ใหญ่ดีๆ
บ่ตอบอีหยัง โอ้ฮัก
ฮะห้าม ดีใจบ่
จอดท่าไหน
จอดพุ่นบ่ตัวเอา บ่ว่าอีตก
ดีห้องน้ำ
ตกกระไปนี่โลนี่ตกกระไปนี่โลนี่
โอ้
ไปกระฟังคือมันสอ ไปใช้สอให้ไป
<laughs> หัดไปเนาะ
เออ
ค่ำกลางคืนก็ได้
ข้ามก็คือกับไปกะสอ จักขี่ต้มขี่โค้งไปบางหันก็ดี ไปบ่ถอย
ตอนนั้นจักบ่จักอีหยัง
ไปวันเกิดเนาะพี่น้อง บ้านข้ามน้ำก็สิยากแน่เนาะ เวลาไปไสกลางค่ำกลางคืน ยาก หนทาง ถ้าขัวแล้วพู้นแหละ ก็สิแค่นี้
เพราะมันสิขามคือไผมันจะมาไปได้เลย เอาบอกป้อนมาสิให้มันว่าให้มาเลยมันสิขามกับไผ เอาป้อนมันสิขามมากับไผมันว่าให้ไปเลยก็ได้
โอ้
และไอ้มี
จะมากับไผ
อยากไปเพื่อนคู่
โอ้เฒ่าพ้องจอดไว้เฮือนคู่ โอ้ สายป่านแดนมาพี่
พอดีสาวท้องบอก พอดีสาวท้องบอกอีดี
โอ้ใส่เฮือนคู่
นี่แหละ
โอ้ นี่ว่าเฮือนคู่
เห็นบอกคู่กันนอนเทิง
โอ้ คู่นอนเทิงพู้
คนนอนเทิง คู่ไปใส่แต่แม่
คู่ก็นอนนะลูก
คู่ไปใส่แหละ
คู่ก็นอน มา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 ทาพี่ ทาเท้าอยู่พี่
แต่กี้คู่ไปทางคู่
โดย ว่าเพิ่นมาหาเฮือนคู่ ถาเท้าพองเอารถออกมา
เห็นบอกเพื่อนคู่อันนี้เสือคู่แต่ว่าอยู่ทาง
บ่
อะไรคู่หอยอยู่ค่ะ โอ้ย
พี่น้อง นั่งทางหลังเนาะ เพราะว่าทางในรถเต็ม นั่งทางนอกบรรยากาศดี โอ้ย มาฮอดงานวันเกิดเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ห้ามไปใช้ห้ามนี่ ห้ามไปใช้ห้ามห้ามมา
เอามาเลย
เกินบ่ เป็นหยัง
เห็นบ่เห็นบ่เห็นหมูได้บ่
อาย โอ้ งานวันเกิด ของกินหลายเว้ย อาหารในสายป่าน
โอ้ระวังเด้อโตะมันเขิน
โอ้ หมู่หลาย
โตะมันเขินระวังเด้อหลาย
ວັນເກີດເອື້ອຍ ເອື້ອຍແພ້ ສາຍປ່ານຢາກເຂີນເຫັນໝູ່ຫຼາຍ. ດີໃຈບໍ່ນີ້?
ດີໃຈຢູ່ບໍ່? ຮະ? ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຫານຊັ້ນຕິ. ໂອ້ ໝູ່ຫຼາຍເຮີ້ຍ.
ໂຕນີ້ລູກໃຜເດ້? ບໍ່ ປ້າ ໄດ້ຫຼານປະໃຫຍ່ປານນີ້ເນາະ ຄືຈັ່ງລູກສາວເພິ່ນນ້ອຍໆປານນັ້ນ ປ້າ ໄດ້ຫຼານ ບໍ່ ບໍ່ນະ ເອີຍ ຄືຈັ່ງບາງໜຶ່ງນີ້ໄດ້ ບາງທີໄດ້ຜົວບັກອັນນີ້ ໄດ້ລູກບັກໃຫຍ່.
ອີຫຍັງລະ?
ນີ້ກໍແມ່ນບໍ່?
ເປັນຫຍັງ? ຮະ? ຢູ່ນີ້ຊິໄກທາງເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັນບ້ານນາດ່ານ ເມືອງຊະນະສົມບູນຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຂວງຈຳປາສັກ
ແມ່ລູກນັ່ງ
ແຕ່ວ່າຊິຕິດຊາຍແດນ
ເພິ່ນອີກ
ອີຫຍັງວະ?
ດີໃຈ.
ເມືອງຄົງເຊໂດນ.
ເມືອງອີຫຍັງເຮີ້ຍ ເມືອງຊະນະສົມບູນຮະ.
ເອີ ມັນກໍຂ້າມໄປກັບເມືອງຄົງ. ໄປ ໃຜຊິເປົ່າ ໄປ ໄປ ຫຍັບເຂົ້າຕິໝູ່.
ມາພີ່ລູກສາຍປ່ານ ຊິມາຢືນຢູ່ພີ້ລູກສາຍປ່ານ ມາພີ້ ມາເປົ່າເຄ້ກນຳເອື້ອຍ.
ເອີຍ ໃຫ້ເຈົ້າຂອງວັນເກີດເປົ່າຜູ້ດຽວແລ້ວເວີຍ.
ເອົາມາຕົບມືໃຫ້ເອື້ອຍເດີ.
ຕຽມຕົບມືໃຫ້ເອື້ອຍໄປ.
ມາຮ້ອງເພງ ເຈົ້າວ່າເຈົ້າຊິມາຮ້ອງເພງໃຫ້ເອື້ອຍແພ້.
ອີຫຍັງຄືມາກອດແມ່?
ແຕ່ເວົ້າຢູ່ບ້ານຊິໄດ້ ຊິໄປຮ້ອງເພງໃຫ້ເອື້ອຍແພ້ ຮ້ອງເພງວັນເກີດ.
ຮ້ອງເພງເດີ.
ເອົາ ສະມາກັດມື ມາ ມາກອດແມ່ມາ. ເອົາ Happy birthday to you.
ເອົາຕົບມືແດ່.
ຊ່ວງນີ້ເປັນບັນຍາກາດການເປົ່າເຄ້ກເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາຍປ່ານກະຊິເຂີນຊິອາຍ ຍ່າງວົນໄປວົນມາຢູ່ <laughs> ບໍ່ຫານເຂົ້າໄປໃກ້ໝູ່ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າຄືບໍ່ຫານ?
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຫານ.
ເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ຫານ?
ຂ້ອຍ <laughs> ຫັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍທີ່ແບ່ງເງິນຂ້ອຍ.
ອໍ ເຈົ້າຄືບໍ່ຫານລະ? ອັນນີ້ແບ່ງເຄ້ກກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດໃນງານວັນເກີດ.
ตอนนี้สายป่านสิไปผูกแขนให้เอื้อยเนาะ
แม่ จะเปิดเสียงมันเต้
เปิดบ่ได้ มันเป็นเสียงอันนี้ มันติดลิขสิทธิ์ดอก ต้องเอามาพากย์เอา พากย์เอา เบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเสียงดัง คือผูกแขนให้น้องเนาะพี่น้อง อวยพรวันเกิด สุขสันต์วันเกิด ขอให้น้องมีความสุขหลายๆ เนาะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ ตั้งใจเฮียน เฮียนเก่งๆ สายป่านก็เขินอย่างเดียว
ผู้โหลดใช่ผู้ บอกกะย้อนสิมาบักซุก บักดู
กะย้อนบักซุกมันดมหอมเอาภาษา
บ่
มาเฮือนนะพี่น้อง จนเดิกเนาะ สายป่านก็นอน พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า บรรยากาศอยู่วัดบ้านตังหลาง มีไฟโซลาร์เซลล์เด้ หุ่งตลอดเด้
ตัวนั้นมันบ่ได้ โอ้ โดดใส่
เนาะ ปลาเขาก็